เมื่อเวลาประมาณ 15:20 น.วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นายแพทย์ โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคชี้แจงเพิ่มเติมกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดีย B.1.617.2 15 รายในคลัสเตอร์แคมป์ก่อสร้างที่เขตหลักสี่ หลังการแถลงของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 หรือศบค ว่าโควิด-19 มีการเปลี่ยนแปลงเชื้อหรือการกลายพันธุ์ตลอดเวลาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมที่พบจากอู่ฮั่น ประเทศจีนโดยสายพันธุ์ที่ให้ความสนใจคือ 1. กลายพันธุ์แล้วแพร่ระบาดง่ายขึ้น 2. ทำให้ความรุนแรงของโรคมากขึ้นเสียชีวิตมากขึ้น 3. ทำให้การใช้วัคซีนไม่มีประสิทธิภาพหรือป้องกันโรคได้ไม่ดี สำหรับสายพันธุ์ที่ทั่วโลกกำลังจับตาประกอบด้วยสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์บราซิล สายพันธุ์แอฟริกาใต้และทั้ง4สายพันธุ์นี้กระทรวงสาธารณสุขของไทยร่วมกับมหาวิทยาลัย ห้องปฏิบัติการต่างๆมีการถอดรหัสพันธุกรรมรวบรวมข้อมูลรวมถึงใช้หลักระบาดวิทยาในการอ้างอิง สายพันธุ์ที่มีการระบาดในขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อังกฤษ ที่มีการแพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็วมากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมขณะที่สายพันธุ์อินเดียมีการค้นพบในหลายประเทศทั้งอังกฤษมาเลเซียและสิงคโปร์ส่วนเมียนมาและกัมพูชา ยังมีข้อมูลการถอดรหัสพันธุกรรมค่อนข้างจำกัดแต่เชื่อได้ว่าอาจจะมีสายพันธุ์อินเดียอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นไทยก็มีโอกาสที่จะมีสายพันธุ์อินเดียหลุดรอดเข้ามาและแพร่ในประเทศได้ โดยจะมีการจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดทั้งนี้จากการที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมทำงานกับมหาวิทยาลัยต่างๆพบการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่แคมป์ก่อสร้างหลักสี่จากนั้นนำ 61 ตัวอย่างไปตรวจหาสายพันธุ์พบว่าตรงกับสายพันธุ์อินเดีย 15 คน เป็นเพศชาย 7 คนและเพศหญิง 8 คนอายุเฉลี่ย 46 ปีส่วนใหญ่อาการน้อยและยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล ไปฟังรายละเอียดบางส่วนบางตอนจากคุณหมอโอภาสกันครับ
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆเราก็พบการแพร่ระบาด ของโรคโควิด-19 ที่แคมป์คนงานที่หลักสี่นะครับแล้วก็มีการนำตัวอย่างทั้งหมด 61 ตัวอย่าง ไปตรวจหาสายพันธุ์ก็พบว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตรงกับสายพันธุ์อินเดียอยู่ 15 ตัวอย่าง นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่ง ที่วันนี้ท่านโฆษกศบคได้แถลงหลังจากประชุมศบคไปเมื่อกลางวันที่ผ่านมานะครับ ก็คือมีการค้นพบ ผู้ติดเชื้อ ในประเทศไทยในสายพันธุ์ที่ผมก็จะใช้คำว่าสายพันธุ์อินเดียแล้วกันนะครับถ้าตามศัพท์วิทยาศาสตร์จะเรียกสายพันธุ์ B.1.617.2 ค่อนข้างยากก็ขออนุญาตใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเรื่องของสายพันธุ์อินเดีย ในเรื่องของสายพันธุ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เราก็พบว่าเชื้อนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวมันเองตลอดเวลาหรือถ้าตามศัพท์ง่ายๆเรียกว่ามีการกลายพันธุ์ตลอดเวลาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เราพบที่ประเทศจีนเมืองอู่ฮั่นขณะนี้มีการกลายพันธุ์ไปหลายสายพันธุ์แต่สายพันธุ์การกลายพันธุ์ที่เราจะให้ความสนใจก็คือ 1 กลายพันธุ์แล้วมีการแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น 2 กลายพันธุ์แล้วทำให้ความรุนแรงของโรคมากขึ้นเสียชีวิตมากขึ้น 3 กลายพันธุ์แล้ว ทำให้การใช้วัคซีนไม่มีประสิทธิภาพหรือป้องกันโรคได้ไม่ดีนะครับสายพันธุ์ที่ทั่วโลกพูดถึงและกำลังจับตาดูอยู่ก็จะมี 1 สายพันธุ์อังกฤษ 2 สายพันธุ์อินเดีย 3 สายพันธุ์บราซิล 4 สายพันธุ์แอฟริกาใต้ ถ้าใครติดตามข่าวสารเมื่อเช้าก็จะมีคนพูดถึงสายพันธุ์สิงคโปร์ นะซึ่งขณะนี้กำลังมีการระบาดที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งประเทศสิงคโปร์ปฏิเสธข่าวนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฟังข่าวสารเรื่องสายพันธุ์ก็พยายามติดตามข้อมูลที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนจะสะดวกและก็เข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ สายพันธุ์ที่ผมเอ่ยขึ้นมา4สายพันธุ์ไม่ว่าทั้งอังกฤษอินเดียบราซิลแอฟริกาใต้เป็นสายพันธุ์ที่ประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมหาวิทยาลัยห้องปฏิบัติการต่างๆมีการถอดรหัสพันธุกรรมและก็รวบรวมข้อมูลรวมถึงใช้หลักระบาดวิทยาในการอ้างอิง สายพันธุ์ที่มีการระบาด ในบ้านเราขณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษอย่างที่เราทราบนะครับสายพันธุ์อังกฤษการแพร่กระจายเชื้อของมันจะเป็นไปได้อย่างความรวดเร็วมากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ประเทศจีนนะครับ ประการที่2เราก็พบสายพันธุ์ที่ระบาดนอกจากสายพันธุ์อังกฤษแล้วยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่เรียกสายพันธุ์ G แล้วก็สายพันธุ์ดั้งเดิมมีบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษ ส่วนสายพันธุ์อินเดียนะครับซึ่งขณะนี้กำลังระบาดมากในอินเดียก็มีการค้นพบในหลายประเทศ ประเทศหนึ่งที่มีการถอดรหัสพันธุกรรมและค้นพบมากก็คือประเทศอังกฤษนะครับรวมทั้งรอบบ้านเราก็จะมีประเทศมาเลเซีย แล้วก็ล่าสุดที่มีการระบาดที่สนามบินชางฮีประเทศสิงคโปร์ ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเป็นสายพันธุ์อินเดียนะครับส่วนที่ประเทศเมียนมากับทวีปกัมพูชายังมีข้อมูลในการถอดรหัสพันธุกรรมที่ค่อนข้างจำกัดแต่ก็เชื่อได้ว่าอาจจะมีสายพันธุ์อินเดียอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็มีโอกาสที่จะมีสายพันธุ์อินเดียหลุดลอดเข้ามาแล้วก็มาแพร่ระบาดในประเทศไทยได้ก็จะมีการจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับรวมทั้งล่าสุดนะครับจากการที่ทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆเราก็พบการแพร่ระบาด ของโรคโควิด-19 ที่แคมป์คนงานที่หลักสี่นะครับแล้วก็มีการนำตัวอย่างทั้งหมด 61 ตัวอย่าง ไปตรวจหาสายพันธุ์ก็พบว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตรงกับสายพันธุ์อินเดียอยู่ 15 ตัวอย่าง นะครับก็คือ 15 คนในจำนวนนี้เป็นเพศชาย 7 คนเพศหญิง 8 คนนะครับอายุเฉลี่ย 46 ปีนะครับ ทั้ง 15 รายขณะนี้ ส่วนใหญ่อาการน้อยและก็ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่อาการน้อยก็ยังปกติดีนะครับ ในจำนวน 15 ตัวอย่างนี้เราพบว่าเป็นคนงานที่อยู่ในแคมป์ก่อสร้าง 12 คน ส่วนอีก 3 คนเป็นผู้สัมผัสโรคร่วมบ้านกับคนในแคมป์คนงานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะต้องมีการดำเนินการ ในการสอบสวนควบคุมโรคแล้วก็มีการเร่งรัดติดตามไปทั้ง 15 รายนี้นะครับว่าขณะนี้อาการเป็นอย่างไรแต่ที่เบื้องต้นได้รับรายงานว่าส่วนใหญ่อาการเล็กน้อยไม่รุนแรง ก็จะมีการติดตามผู้สัมผัสเพื่อตรวจสอบข้อมูลอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ ประการที่2สายพันธุ์นี้ที่เรามีข้อมูลมากที่สุดก็จะเป็นข้อมูลจากประเทศอังกฤษ จากหน่วยงานที่เรียกว่า Public Health England ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการควบคุมโรคในประเทศอังกฤษ ข้อมูลที่ได้นะครับเกี่ยวกับสายพันธุ์อินเดียที่ประเทศอังกฤษเจอเหมือนกันรายงานมาว่าสายพันธุ์นี้การแพร่กระจายโรคของมันเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากสายพันธุ์อินเดีย ก็แปลว่าสายพันธุ์อังกฤษกับสายพันธุ์อินเดียความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อไม่แตกต่างกัน ประการที่2ความรุนแรงของโรคนะครับจากข้อมูลในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าโรคนี้สายพันธุ์อินเดียมีการรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ประการที่3เรื่องของการผมใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับการไม่ตอบสนองต่อวัคซีนหรือถ้าศัพท์ชาวบ้านเรียกดื้อต่อวัคซีน นะครับก็พบว่าสายพันธุ์อินเดียยังไม่ดื้อต่อวัคซีนโดยเฉพาะวัคซีนหลักที่เรากำลังจะใช้อยู่ก็คือแอสตราเซเนกา ยังสามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียรวมถึงสายพันธุ์อังกฤษได้ ตัวอย่างที่เห็นอย่างดีก็คือประเทศอังกฤษเขาใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นหลักก็ปรากฏว่าการระบาดของเขาลดน้อยลงทั้งที่อังกฤษมีทั้งสายพันธุ์อินเดียและก็สายพันธุ์อังกฤษอยู่เป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้รับ ตรวจสอบแล้วก็เป็นข้อมูลที่วิชาการที่ได้รับมานะครับ ก็คงนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหลายหน่วยงานโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมโรคในเขตกรุงเทพมหานครกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดรวมทั้งจัดทีมลงไปสนับสนุนทางกรุงเทพมหานครในการควบคุมโรคในการติดตามผู้สัมผัสรวมทั้งการตรวจ ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก